คุณต้องการกำจัดรอยตำหนิ และริ้วรอยออกจากผิวฉันขอแนะนำให้สัมผัสพลังของกรดไฮยาลูรอนิก โดยไม่ต้องใช้เข็มหรือการรักษาราคาแพงดูคลิปนี้ ให้จบจะได้ไม่เสียใจสวัสดีทุกคนฉันชื่อบัฟเฟอร์ และวันนี้ฉันต้องการแบ่งปันประสบการณ์ของฉันหลังจากใช้อาหารเสริม S-Complex เป็นเวลา 3 เดือน ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยคุณตัดสินใจว่าควรซื้อหรือไม่ ขั้นแรกโปรดใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเมื่อซื้อ S-Complex เนื่องจากไม่มีจำหน่ายในร้านขายยามีเพียงบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น เพื่อให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นฉันทิ้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไว้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในความคิดเห็นแรกเพียงคลิกที่ลิงก์เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิต ฉันตัดสินใจลองใช้ S-Complex เพราะฉันไม่พอใจกับจุดบนใบหน้าและริ้วรอย สิ่งนี้ส่งผลต่อความนับถือตนเอง และสุขภาพจิตของฉันหลังจากตั้งครรภ์และมีลูกฉันก็เริ่มมีจุดบนใบหน้า และแยกตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลาหลายเดือนหากคุณประสบปัญหาคล้ายๆกันดูแลตัวเองก่อนที่จะสายเกินไปเนื่องจากเป็นปัญหาด้านสุขภาพร่างกาย และอารมณ์รวมถึงความสวยงามด้วยฉันต้องการที่จะรู้สึกสวยงามอีกครั้ง หลังจากการค้นคว้าข้อมูลมากมายฉันจึงเลือก S-Complex ผลิตภัณฑ์นี้ ให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วช่วยกระชับผิว และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวอ่อนเยาว์อาหารเสริมตัวนี้ ไม่มีสารกระตุ้นสารพิษ หรือสารเคมีรุนแรงที่อาจทำลายผิวหนังต่างจากยาในร้านขายยาบางชนิดฉันลังเล แต่เมื่อเข้าถึงเว็บไซต์ฉันพบว่าไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าอื่น ๆ ที่ฉันเคย ลองใช้ S-Complex มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และผู้ใช้จำนวนมากพึงพอใจ สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดเกี่ยวกับ S-Complex คือมันใช้งานง่ายมากปัจจุบันฉันอายุ 52 ปีแต่ผู้คนคิดว่า ฉันอายุประมาณ 40 ต้องขอบคุณการรักษาด้วยการชะลอวัยด้วย S-Complex มันมีประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อ และผ่านการพิสูจน์ทางคลินิกแล้ว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าใดก็ตามนอกจากนี้ยังปลอดภัย 100%คุณจึงสามารถไว้วางใจผลิตภัณฑ์นี้ ได้ใครเคยเจอริ้วรอยจุดด่างดำและริ้วรอยบนใบหน้าจะรู้ว่ามันยากขนาดไหน แต่อาหารเสริมตัวนี้ ช่วยฉันได้มากฉันพอใจกับผลลัพธ์มาก โปรดจำไว้ว่า S-Complex ไม่มีจำหน่ายในร้านขายยา หรือร้านค้าทางกายภาพหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ปลอมที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ หรือทำให้คุณเสียเงิน S-Complex มีเฉพาะบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น ฉันจะทิ้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของผู้ผลิตเพื่อให้คุณสามารถซื้อได้อย่างปลอดภัย ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมช่วยฟื้นคืนความภาคภูมิใจในตนเองเช่นเดียวกับฉัน